เพื่อน เฮ้ยจอดก่อนพี่ เนี่ยครับ <laughs> สนุกมากเลย ถ้าคนรักรถผมแนะนำเลยนะ ว่าต้องทำใจรอครับเพราะว่าอาจจะล้มได้นะครับ ว่าเส้นทางมันค่อนข้างแบบว่าทั้งหินทั้งดินนะครับ เนี่ยครับ ก็ สนุกนะผมว่านะมาเที่ยวกัน
กำลังมาใช่ปะ
ใช่ อ้าวแล้วรถเองจอดไหนอ่ะ
โน่นขึ้นวิ่งฝั่งนี้
อ๋อเดี๋ยวพี่หลบรถใหญ่ก่อนให้รถใหญ่ขึ้นไปก่อน ก็เนี่ยครับถ้า
ใครอะพัดที่
ใครเอารถยนต์มาก็ ต้องนั่งรถชาวบ้านขึ้นแบบนี้ครับสุดยอด <laughs> นี่นะครับผม ต้องจอดรถไว้ข้างล่างมันจะมีจุดพักรถอยู่ข้างล่างครับ บาย
พัดพังกันแล้วมั้งรถกลัว
พี่อย่าลีดดิพี่เบิ้ลเบิ้ลดิ
เบิ้ลอยู่
แบบเบิ้ลปล่อยเบิ้ลปล่อยอ่ะ
เบิ้ลปล่อยเบิ้ลปล่อยให้มันจับอ่ะ แล้วเขาลงมาทำอะไรวะอะไรนะเหรอ
ลงดูมาดูเราไง
โอ้เบิ้ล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 
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เฮ้ยจอดก่อนพี่
เฮ้ยไอ้แตง
จอดก่อน
รถมึงอะคัดไม่ได้แล้ว
จอดก่อน
ไอ้เตาะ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 ขึ้นมาแล้วเนี่ย
นี่นะครับรถพี่แตงมีปัญหาเรื่องคลัตช์นิดหน่อยครับคลัตช์ร้อนครับเดี๋ยวลองจอดดูกันก่อนนะครับ
คัดไม่ไหวแล้วเสียงออกแล้ว
เออ
มันหมดหรือว่ามันร้อนวะพี่
ร้อน
ใช่ต้องจอดก่อนนะอย่างเงี้ย
ไหนดูหน้าดิ ไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่ได้เจอแบบนี้แล้วเนี่ย
<laughs> เป็นไง ของจริงที่เนี่ยขึ้นแค่4 โลเองนะ
โอ้ยเหี้ยนี่โหด
มีสัก20 โลไหมแบบนี้
โอ้โห
4 โล
นี่ขึ้นมาแค่2 กิโลคัดร้อนแล้ว
ไม่ได้ warm เว้ยไม่ได้ warm เมื่อกี้
<laughs> โอ
เราไม่รู้ด้วยนะว่าไม่จะเจอแบบนี้
้
ใช่
ทางแบบนี้แหละพี่ แต่ว่ามันขึ้นไม่สูงมากไง
ไม่ได้ warm ไงเอาจริงเลยอ่ะปวดเยี่ยวเยี่ยวอ่ะ เฮ้ยรถเข้าไปได้ไหมล่ะโอ้ยพื้นที่ไปได้
ไปได้ไปได้ นี่ครับ ก็จะมี รถรับส่งนะครับ จากข้างล่าง รถยนต์ก็จะจอดไว้ข้างล่างครับนี่ขึ้นมาก็หัวก็จะแดงนิดนึงนะครับผมเห็นไหมสีหัวพี่เขาเปลี่ยนแล้วนะ
นี่ขนาดแค่นั่งเฉยๆเนี่ย
<laughs> เป็นไงครับที่นี่สนุกนะครับผมว่า ก่อนที่จะเจอวิวสวยๆก็ต้องมาลำบากก่อน ขับนิ่มเลยครับเจ้าถิ่น <laughs> ไปเลยครับนี่เป็นไงเจ้าถิ่นขึ้นนิ่มเลย
เตะเกียร์หนึ่งผ่านไปเตะอีกทีนึงเป็นเกีย้ร์
ดูดูดู โอ ดูดู นิ่มเลยครับ เจ้าถิ่น ใช่นั้นพี่เบนซ์ขึ้นไปแล้วครับ เมื่อกี้จอดพักคลัตช์หลัง อันนี้พี่แตง เมื่อกี้คลัตช์เกิดอาการคลัตช์ร้อนนะครับ ความร้อนสะสมของคลัตช์หลังนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ถ้ารถออโต้นะครับ ถ้าเกิดเรา ติดเนินหรือว่าติดอะไรเราจะจุ่มคันเร่งค้างครับ ให้ถอยหลังรถนิดนึงแล้วค่อยๆบิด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 ขึ้นนะครับ แบบว่าบิดบิดบิดเบาๆอะครับ แล้วก็ใช้เท้าดันดันรถช่วยด้วยครับ แล้วถ้าเกิดเราขึ้นมานะครับ เสียงรถเสียงคลัตช์หลังมันดังนะครับ ผมจะแนะนำให้จอดพักก่อนนะครับ ประมาณ 5 นาที 10 นาทีครับ ให้คลัตช์หลังมันหายร้อนนะครับ เราก็จะไปต่อได้ครับ แต่ถ้า คลัตช์ร้องแล้วเราฝืนดันขึ้นไปนะครับ คลัตช์อาจจะพังได้นะครับผม นี่โอเคลุยลุยลุย <laughs> เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ก็อาการคลัตช์ร้อนพักแล้วไปต่อได้ครับ โอเคนะครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ จากที่เจอมา ถ้าใครเดินทางใช้รถออโต้เดินทางก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ